สวัสดีครับผมสออ้ำอ่านข่าวครับวันนี้จะอยู่ในช่วงของเจาะลึกฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับทุกคนวันนี้นะครับเรามีทีมเด็ดฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับของรอบลีกเฟสมาฝากกันครับทุกคนโดยจะพาทุกคนเนี่ยไปติดตาม4คู่เด่นที่น่าจับตามองประจำวันที่ 25 กันยายนนี้นะครับซึ่งแต่ละทีมเนี่ยมีสถิติแล้วก็มีโอกาสคว้าชัยได้แค่ไหนครับไปติดตามกันเลยครับทุกคนไป เริ่มต้นกันที่คู่แรกครับโบโลญญาครับตัวแทนจากอิตาลีครับที่ผลงานในเซเรียอาฤดูกาลนี้กำลังร้อนแรงนะครับเกมรุกค่อนข้างหลากหลายครับแล้วก็มีความเร็วของริมเส้นโจมตีเป็นหลักครับ แม้ในเวทียุโรปครับพวกเขาจะไม่ใช่ทีมบิ๊กเนมครับแต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นที่มั่นใจครับเชื่อว่าโอกาสนี้ครับจะมีโอกาสสูงที่จะเก็บ3แต้มได้ในบ้านครับจุดแข็งของทีมนี้นะครับก็คือเกมรับที่เหนียวแน่นครับเสียประตูน้อยครับแต่ว่าจุดที่ต้องระวังเนี่ยก็คือความฟิตของผู้เล่นหลักที่ต้องลงสนามติดๆกัน ถ้าย้อนไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดในลีกนะครับโบโลญญาครับแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าสามารถยิงประตูได้แทบทุกนัดครับถือว่าเป็นฟอร์มที่กำลังมั่นใจกันเลยทีเดียวครับ มาต่อกันด้วยโอลิมปิกลียงนะครับโอลิมปิกลียงนะครับยักษ์ใหญ่แห่งฝรั่งเศสครับแม้ฟอร์มการเล่นในลีกเออนะครับจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าในเวทียุโรปเนี่ยพวกเขาก็มักโชว์ศักยภาพได้ดีกันเลยทีเดียวครับ เกมนี้นะครับถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าต้องการเรียกศรัทธาจากแฟนฟุตบอลครับจุดเด่นคือแดนกลางที่คุมเกมได้แน่นครับและก็มีแนวรุกที่มีความเร็วสูงครับหากใช้โอกาสไม่เปลืองนะแล้วก็ปิดจังหวะจบสกอร์ให้คมครับชื่อว่าลียงเนี่ยมีโอกาสที่จะเบียดชนะขึ้นมาได้ครับลียงนะครับมีสถิติการเจอกับทีมจากลีกยุโรปตะวันออกค่อนข้างดีครับชนะถึง4จาก5ครั้งหลังสุดในบ้านครับซึ่งน่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับแฟนบอลได้มากครับ ต่อไปครับเป็นสตุตการ์ดครับ สตุตการ์ดนะครับจากบุนเดสลีกาเยอรมันครับทีมนี้ขึ้นชื่อเรื่องเกมรุกที่ดุดันนะครับแล้วก็เพรสซิ่งความเร็วตั้งแต่แดนบนครับ ในลีกพวกเขานะครับทำผลงานได้ดีต่อเนื่องครับแล้วก็ในเวทียุโรปเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกทีมนะครับที่ประมาทไม่ได้กันเลยครับ ความได้เปรียบของสตุตการ์ดนะครับคือพละกำลังของเตะหนุ่มครับนักเตะหนุ่มแต่ต้องระวังเรื่องประสบการณ์ที่อาจจะเป็นจุดอ่อนเวลาเจอทีมใหญ่ครับ ซึ่งดาวยิงตัวเก่งของสตุตการ์ดในฤดูกาลนี้ครับกดไปแล้ว6ประตูจาก7นัดทุกรายการครับฟอร์มแบบนี้ครับทำให้ผู้แข่งนะครับต้องจับตามองเป็นพิเศษครับ มาต่อด้วยทีมสุดท้ายนะครับเฟเรนซ์วารอสครับปิดท้ายกันที่ทีมจากฮังการีนะครับเฟเรนซ์วารอสทีมที่แฟนบอลรู้จักกันดีในฐานะแชมป์ลีกฮังการีหลายสมัยครับ จุดเด่นของพวกเขานะครับก็คือเกมรุกในบ้านที่อันตรายอันตรายครับแล้วก็แฟนบอลที่สร้างบรรยากาศกดดันดุดันให้คู่แข่งด้วยเสมอครับ เกมนี้นะครับแม้อาจจะเป็นรองชื่อชั้นนะครับแต่ว่ารักษาความเหนียวแน่นและใช้ลูกตั้งเตะที่มีประสิทธิภาพครับพวกเขาก็มีสิทธิ์เก็บชัยชนะได้เช่นกันครับ ซึ่งเฟเรนวารอสนะครับมีจุดเด่นเรื่องลูกตั้งเตะครับโดยเฉพาะจุดเตะมุมที่ทำให้ได้ประตูถึง3ใน4ครั้งจากนัดหลังครับถือว่าเป็นทีเด็ดที่อาจจะสร้างปาฏิหาริย์ความแตกต่างได้นะครับ ทั้งหมดนะครับคือทีเด็ดฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับในรอบลีกเฟส 4 คู่เด่นประจำวันที่ 25 กันยายนครับและถ้าคุณชอบนะครับคิดว่าทีมไหนนะครับจะทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับฝากติดตามแล้วก็คอมเมนต์อยู่ข้างล่างด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ